สวัสดีครับ วันนี้คุณได้ใช้โปร VIP ของบริษัท Top Up Tourist แล้วหรือยังครับ โปร VIP คือซิมโปรนะฮะที่ใช้กับสมาร์ทโฟนได้ ใช้กับเราเตอร์ได้นะครับ โดยที่โปรนี้นะครับคุณสมบัติก็คือคุณสามารถนะครับโทรไปปลายสายจะเป็นเครือข่ายอะไรก็ได้ โดยที่ไม่จ่ายตังค์เพิ่มแล้วนะครับ คือโทรแบบไม่อั้นนะฮะและที่สำคัญคือ โปรนี้ซิมนี้นะครับสามารถเล่นเน็ตนะครับไม่ลด speed ไม่อั้นครับ โดยที่ซิม VIP นะครับเราจะเหมาจ่ายเป็นรายปีนะฮะซึ่งปีหนึ่งราคาเบามากครับ ผมบอกเลยว่าราคาต่อปีเบามากนะฮะ เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวอยากจะรู้ราคายังไงนะครับ คุณสอบถามไปที่สมาชิก Top Up Tourist ใกล้ตัวคุณได้เลยครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าเฉลี่ยต่อเดือนไม่ถึง 175 บาท เน็ตไม่อั้น โทรไปสายไม่อั้นกับซิม VIP นะครับ โดยที่เงื่อนไขก็คือว่าวันนี้คุณแค่มาเป็น member หรือเป็นสมาชิกกับ Top Up Tourist นะครับ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อโปรดีๆ อย่าง VIP Pro นะครับ และที่สำคัญก็คือวันนี้นะฮะใครที่มีเราเตอร์บ้านอยู่ ปกติแล้วตัวผมเนี่ยนะครับ จ่ายเราเตอร์ เวลาจ่ายเขาเรียกว่าจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตต่อเดือนเนี่ยกับเราเตอร์บ้านเนี่ยเดือนหนึ่งก็มีเฉียวๆ700 แต่วันนี้ผมแค่มี เราเตอร์ที่เสียบปลั๊กได้นะครับ แล้วก็ซื้อโปร VIP นะครับ ซื้อโปร VIP ไปใส่ตอนนี้นะครับ สัญญาณแรงมาก และที่สำคัญคือเราเตอร์นี้ผมชอบมากครับ สามารถต่อกับโทรศัพท์บ้านได้ ซึ่งผมไม่ได้จับโทรศัพท์บ้านมานานแล้วนะฮะ ดังนั้นนะครับตอนนี้นะครับเราสามารถโทรฟรีได้เลยนะครับ เนื่องจากเราเหมาจ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็การปล่อยสัญญาณแรงมากๆนะครับ ดังนั้นตอนนี้เครื่องนี้ก็ใช้โปร VIP เราเตอร์นี้ก็ใช้โปร VIP นะครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรดูนะฮะ โทรเข้าโทรศัพท์บ้านนะครับ ผมไม่ได้ยินโทรศัพท์บ้านมานานแล้วนะฮะ นะครับ ก็จะโทรดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ โอ้เสียงนี้ไม่ได้ยินนานมากเลยฮะ อีกสักเติร์ดหนึ่ง นะฮะเนี่ยแหละครับผมจะบอกได้เลยว่าคุณลืมการจ่ายค่าโทรศัพท์ไปได้เลยครับ ดังนั้นนะครับผมถึงถามว่าวันนี้คุณได้ใช้โปร VIP ของบริษัท Top Up Tourist แล้วหรือยังครับ คุณสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับว่าการใช้โปรอย่างประหยัดได้คุณภาพสูง และคุณสามารถทำรายได้จากการที่คุณใช้ชอบเชียร์กับ Top Up Tourist ได้ครับ คุณสอบถาม นะครับให้กับใครก็ได้ครับที่เป็นนักธุรกิจ Top Tourist ที่แชร์คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ